สำหรับการเลี้ยงน้องให้เป็น Pet Family นะคะ อย่างเราทุกคนก็น่าจะเห็นว่าอาร์มี่เนี่ยกินข้าวดีมากดีกว่าแม่มันด้วยซ้ำก็คือเราอยากให้น้องเนี่ยรู้สึก feel เท่าเราที่สุดให้น้องเนี่ยรู้สึกว่าน้องอ่ะเป็นคนหนึ่งในครอบครัวค่ะ ให้เวลากินเนี่ยเขาไม่แบ่งแยกว่าเฮ้ยทำไมตัวเองได้แต่อาหารเม็ดเปล่าๆทำไมไม่ได้กินของดีๆเหมือนคนค่ะ
ผมการที่เราเลี้ยงปลาทูเนี่ยครับผมเราจะเลี้ยงแบบว่าเราจะให้เวลาเขาเป็นส่วนใหญ่ครับผมแล้วก็ผมคิดว่าการที่ มีเวลาให้เขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาครับผม
เลี้ยงในแบบที่น้องชอบค่ะ เลี้ยงทุกอย่างให้ให้น้องเขามีความสุขมากที่สุด ดูแลน้องเขาให้ดีมากที่สุดค่ะ
สำหรับตัวเขาเองอะพิมรู้สึกว่าเขาก็คิดว่าเขาอะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเรานะเขาแบบมีศักดิ์เท่าเทียมกันกับเราเลยด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ
จะเลี้ยง ลูกๆนะคะทามะทาโกะเนี่ยแบบเป็น Family ของเราจริงๆนะคะ เพราะบ้านเราเนี่ยเรายึดคำว่า Pet Family ค่ะ เขาจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรานะคะ เราจะให้ความสุขให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถให้ได้กับเขาค่ะ
ก็อยากให้ทุกบ้านนะคะ ดูแลน้องๆ ดูแลเด็กๆ ทุกคนอย่างเป็น Pet Family นะคะ ก็คือให้เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกในบ้าน ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงนะคะ แต่เขาคือสมาชิกร่วมกับเราหนึ่งคนนะคะ
ของบ้านเราอ่ะ ทุกทุกที่ที่เราไปได้เราก็จะพาน้องเขาไปด้วยค่ะ แล้วก็ดูแลเขาเหมือนคนในครอบครัวให้ความรักแล้วก็ทั้งสถานที่ที่เป็นแบบที่อยู่อาศัยก็สำคัญค่ะ ตอบโจทย์กับน้องๆ แล้วก็เรื่องอาหารการกินดูแลสุขภาพ ทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายก็จะได้ดีไปด้วยกันค่ะ
แอนก็ขอสัญญาว่าจะทำให้ลาเต้มีความสุขที่สุดนะคะ จะพาไปเที่ยวทุกที่นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะมีทริปใหญ่ด้วยกันไปหลวงพระบาง จะเป็นครั้งแรกที่ลาเต้จะไปต่างประเทศนะคะ
อย่างครอบครัวของเรานะครับอยู่กับน้องเป็นแบบ Pet Family ครับเลยรักกันแบบเป็นครอบครัวนะครับคือผมเลี้ยงน้องเนี่ยมีทั้งหมดหกตัวมีทั้งหมาแล้วก็แมวแล้วก็กระต่ายครับทุกคนเป็นสมาชิกครอบครัวหมดเลยนะครับ
เพราะว่าชายเนี่ยเป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยงเป็นครอบครัวของเรา
จริงน้องแคร์ก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวของแบ็คแบ็คก็จะเลี้ยงน้องแคร์ให้เป็น Pet Family ไปด้วยกันครับ